สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับตู้เงิน Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมากับคอนเทนต์เปิดการ์ดอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมาเปิดการ์ดอะไรไปชมกันเลยครับ ครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Pilot อีกแล้วนะผมเป็น Pilot China อีกแล้วนะผมแต่ตัวนี้เป็นกล่องใหญ่ขึ้นมาแต่ยังไม่ใหญ่สุดนะผมกล่องนี้เป็นกล่องยี่สิบซองนะผมกล่องยี่สิบซองแต่ว่าความ rare ของการ์ดเนี่ยคือมีมากขึ้นกว่ากล่องแดงและกล่องเหลืองแน่นอนนะฮะ โอเคนะครับผมวันนี้กล่องยี่สิบซองนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลย นะครับผมสำหรับกล่องนี้มาดูรายละเอียดของกล่องกันก่อนนะครับผมกล่องนี้เป็นกล่อง Pilot Shiny นะครับผมไม่ Pilot China นะฮะดูของคาฮูนะครับคาฮู ตัวนี้นะสติกเกอร์คาฮูแล้วก็ลิขสิทธิ์ Pilot China นะครับผม ลิขสิทธิ์ Pilot China นะตัวนี้เป็นกล่องเอ่อยี่สิบซองนะผมกล่องยี่สิบ ยี่สิบซอง ยี่สิบซองซองละห้าใบนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้แต่ว่าความ rare ของการ์ดเนี่ยจะมีลุ้น ลุ้นออกเยอะนะฮะพวก เอส พี เอ็ม อาร์ โอ อาร์ เอ อาร์ อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมแต่รู้สึกว่ากล่องนี้น่าจะแบบได้ลุ้นแน่ๆคือไม่ เอส พี ก็ เอ็ม อาร์ อย่างน้อยๆก็คือหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็มีพวก โอ อาร์ ยู อาร์ เอ อาร์ เอส แอล อาร์ อ่ากล่องนี้เขามี หลักเกณฑ์คือเขาขาย เอส แอล อาร์ นะ อาจจะมี เอส แอล อาร์ ออกมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า หน้าตาของซองจะเป็นยังไง นี่นะผมนี่นะฮะหน้าตาของซองปกติ ที่เขาขายก็จะเสียบอย่างนี้แล้วก็ขายนะครับผมเสียบอย่างนี้แล้วก็ตั้งขายนะฮะแต่เรา เหมามาเลย ยี่สิบซองนะผมยี่สิบซองนะครับแพ็คนี้ ยี่สิบซอง ผมขออนุญาตนับซองก่อนนะครับผมขออนุญาตนับซองก่อนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับผมยี่สิบซองนะครับแต่ว่า อันนี้เราจะได้ลุ้นเยอะนะฮะก็คือถึงมันจะซองน้อยลงก็จริงแต่ว่า เรทการออกของการ์ดมีมากขึ้นนะฮะเราต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนเพราะว่าอย่างที่สองสามกล่องแรกที่เราเปิดไป ทั้งสามสิบหกซองสามสิบซองห้าสิบซอง ซองมันเยอะก็จริงนะแต่ว่าเรทการออกของมันเนี่ยก็คือน้อยนะผมแต่ซองเนี้ย เรทออกมาแน่ฮะต้องมาดูต้องมาลุ้นว่าจะแตก เอส พี กันอีกสัก รอบไหมนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับกับ บล็อกนี้นะครับผม กับบล็อกนี้ทั้งหมด ยี่สิบ ซองนะครับผม สาม มาเริ่ม สามซองแรกกันเลย โอเคนะฮะ ไปชมกันเลย อื้อหือ ตัวนี้จะมีตัว ที อาร์ แล้วก็จะมีตัว ที อาร์ และ ที จี อาร์ ด้วยนะครับผม ตัว ที อาร์ จะเป็นการ์ดใสนะเนี่ยฮะ ที อาร์ จะเป็นการ์ดใสแบบนี้เลยนะครับผม ส่วน ที จี อาร์ ก็จะมีเป็นเงานะผม เป็นการ์ดใสแต่ว่าเป็นเงานะฮะ ใบ R ครับ อา นารูโตะ ชิซึเนะนะครับผม แล้วก็เป็น เอส อาร์ กาละนะผม เอส อาร์ กาละ เอส อาร์ กาละนะ โอเค ยังไม่มีอะไรนะผม เอส อาร์ กาละ ผมก็ตกใจ เปิดมาเมื่อกี้ ตกใจ เอส พี เหรอ ไม่ใช่ นะครับผม ซองต่อไปนะผม นี่เป็น ที อาร์ นะผม ที อาร์ ใบใสอย่างที่ผมบอกเนาะ ใบใส ฮีดันนะครับผม ฮีดัน ใบใสรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะการันตี ที อาร์ หรือ ที จี อาร์ ทุกซองนะฮะ ต่อไปเป็น R Foil R ซุยเงสึนะครับผม R คิบะ และ เอส เอส อาร์ นะครับผม เอส เอส อาร์ ของล็อกลีนะ อือหือ สวยนะครับผม สิบสอง นะผมเลข สิบสอง ฮะ เอส เอส อาร์ ล็อกลีนะครับผม ใบนี้ผมยังไม่มีเลยนะครับผม พอดีเลย เก็บเข้าคอลเลกชันเรานะครับผม ยังไม่มีฮะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะครับผม แพ็คที่สามนะครับ นี่ฮะ เป็น ที จี อาร์ นี่ฮะ ใบ ใบที่ผมบอกว่าเป็น ที จี อาร์ เนาะ เนี่ยมันจะมีความเงางามกว่า ที อาร์ เดี๋ยวผมเทียบให้ดู ที อาร์ กับ ที จี อาร์ เห็นไหม ที อาร์ มันจะไม่มีความเงาเลย มันจะด้านไปเลยนะผม ส่วน ที จี อาร์ เนี่ยมันจะมีเงา มีอะไรขึ้นมาด้วยนะครับผม แต่ว่าการันตีออกทุกซองอยู่แล้ว ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งใบ อย่างน้อยหนึ่งใบว่าต้องเป็น ที จี หรือ ที จี อาร์ นะครับผม ต่อไปเป็น ซาสึเกะ อาร์ เนจิ อาร์ ฟอย โจจิ และใบต่อไปกลับหัวนะผม และใบต่อไปเป็น เอส เอส อาร์ คิบะนะครับผม เอส เอส อาร์ คิบะนะฮะ โอ้โห นี่ฮะ เขี้ยวประสานเขี้ยวนะครับผม ถ้าเขาเขี้ยวประสานเขี้ยว กับอากามารุนะฮะ หมาชื่ออากามารุ โอเค สามซองผ่านไป ใบแรยังเงียบนะฮะ สามซองต่อไปเงียบอีกแล้ว สามซองแรกเงียบ สามซองต่อไปเราจะไปไงต่อนะครับผม ไปต่อเลยนะครับกับสามซองต่อไปนะครับผม เป็นนี่นะ ที อาร์ นะครับผม ที อาร์ นะฮะ ที อาร์ เนจินะครับผม ที อาร์ เนจิ เอ่อใบต่อไปเป็น R Froy ของลูกน้องโรจิมารุนะครับผมแล้วก็เป็นเทนเทน ซากุระ และใบสุดท้ายเป็น เอส อาร์ เอส อาร์ ซาสึเกะนะครับผมใบสุดท้าย เอส อาร์ ซาสึเกะ ไปเร็วๆเลยครับไปเร็วๆเลย จะได้ไม่ต้องลุ้นกันนานนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปโอเคเป็น ที จี อาร์ ของมินาโตะนะครับผม ที จี อาร์ ของมินาโตะนะฮะ ที จี อาร์ มินาโตะนะครับ เป็นอาฮินาตะ อาลูกน้องของโอโรจิมารุนะครับผม นี่เป็นอาคันคูโร่นะครับผม ใบสุดท้ายเป็น เอส อาร์ ของอาจารย์ไก่นะครับผม เอส อาร์ ของอาจารย์ไก่ เอส อาร์ อาจารย์ไก่ อืม ยังเกลืออยู่นะฮะไม่มีลุ้นอะไรเลย ที จี อาร์ ฮะ ที จี อาร์ อิทาจินะครับผม ที จี อาร์ อิทาจิ เอ่อเป็น อา ฮินาตะครับ อ้าวหลุด อา ฮินาตะ และเป็น เอส อาร์ คุเรไนนะครับผมอาจารย์คุเรไน เฮ้ยยังเกลือล้วนเลยนะครับผมยังไม่เห็น วี่แววเลยยังไม่เห็นวี่แววของความคุ้มของกล่องนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันอาจจะเกลือเกลือไปแล้วหลังๆนี่แตก เอส พี เอส เอส พี เอส พี ครับ สองสามใบอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับผม T ที อาร์ ซาสึเกะนะครับผม ที อาร์ ซาสึเกะนะ โอเค ที อาร์ ซาสึเกะแล้วนะครับผม อ้าว เอส อาร์ หลุดมือออกมานะครับ โอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยนะครับผม โอเค R R และเป็น เอส เอส อาร์ โจจินะครับผม โจจิเนาะ โจจิตอนขยายร่างยักษ์ ไปกันต่อเลยนะครับผม เอ่อไปกันต่อต่อไปเป็น ที จี อาร์ คาคาชินะครับผม ที จี อาร์ คาคาชิ ชิซึเนะครับผม ท่านอาจารย์คุมสอบฮินาตะและใบสุดท้ายเป็น กลับหัวกลับหัว เป็น เอส เอส อาร์ คาคาชินะผม เอส เอส อาร์ คาคาชินะฮะ โอ้โหตอนใช้นี่เลยตัดสายฟ้าหรือพันปักษาเลยทีเดียวนะครับผม สวยนะสวยสวย แต่ว่าสวยอย่างเดียวมันไม่ได้ครับมันต้องเอาคุ้มด้วยมันต้อง ใบแรกกว่านี้มันต้องมานะครับผม เอาสวยเอาสวยสวยอย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้นะครับสวยอย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้ โอเคเป็น ที อาร์ ของอาจารย์อิรุกะนะครับผม อาจารย์คุมสอบนะครับผมอาคันคูโร่อาฮินาตะและใบสุดท้ายเป็น เฮ้ย ขอบทองแบบนี้ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะครับผมไม่มีอะไรฮะขอบทองมินาโตะนะครับผม เอส เอส อาร์ มินาโตะนะฮะโอ้โหสวยนะครับผม สวยแต่ว่าผมมีแล้วนะฮะซ้ำนะฮะโอ้โห เฮ้ยเราเปิดมาเก้าซองแล้วนะครึ่งทางแล้วนะ ยังยังเงียบอยู่เลยเหรอ ใบแรอยู่ไหนเนี่ย ตายแล้วหรือกล้อง โดน คามุยไปแล้ว คามุยไม่เท่าไหร่กลัวโดนขโมยนี่แหละประเด็นนะ นะครับผม ใบต่อไปเป็น ที จี อาร์ ซึนาเดะนะครับผม ที จี อาร์ ซึนาเดะ ซาสึเกะใบ อาร์ ครับผม หน่วยเหยี่ยวนะครับผมหน่วยเหยี่ยวเพื่อนของซาสึเกะนะฮะ ชิโนะฮะอิโนะฮะ แล้วก็เป็น โอ อาร์ นะครับผม โอ อาร์ มาแล้วนะ O ยู อาร์ เนี่ยหรือ ยู อาร์ หรือ โอ อาร์ เดี๋ยวผมดูด้านล่างก่อน เป็น ยู อาร์ นะผม ยู อาร์ เป็น ยู อาร์ ของใครครับผม หนึ่ง สอง สามโอ้โหเป็น ยู อาร์ ของ A นะครับผม ไลคาเงะนะครับไลคาเงะฮะเป็นพี่ของ B นะฮะ เป็นพี่ของแปดหางนะผมของ A นะ โอ้โห สวยนะครับสวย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 ขออนุญาตนะผมสองใบนี้ใส่สลิปไว้ก่อน ใส่สลิปไว้ก่อนนะครับผม ยู อาร์ มาแล้วนะผม ยู อาร์ มาแล้วนะหนึ่งใบนะต้องวางไว้ มันเรียกเพื่อนมาสักหน่อยฮะ เรียก B มาสักหน่อย ไปต่อเลยนะครับผมซองต่อไป ซองต่อไปนะผมเป็น เนจินะผมเนจิและใบข้างล่างเป็น Killer B นะผม ที อาร์ Killer B เนจิ โจจิ ซาสึเกะ และใบสุดท้ายเป็น เอส เอส อาร์ ชิกามารุนะผม เอส เอส อาร์ ชิกามารุนะฮะ ดู ความปริซึมของมันความแบบ สวยอะ ความเงางามความเป็นฟรอย นะครับผม แพ็คต่อไป ใบสุดท้ายเป็น นี่น้ำหน่วยเหยี่ยวอีกแล้ว ที ที อาร์ หน่วยเหยี่ยวนะเพื่อนของซาสึเกะนะครับผม อาซาสึเกะครับ อาอาจารย์นะผม ใบอาคิบะครับผม และใบอุ เอ อาร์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  ยืนแบบนี้ เอ อาร์ เป็นใครกันเอ่ย ปั๊มทองนะผม เอ อาร์ ปั๊มทอง และเป็น อิทาจินะครับผม โอ้โห เอ อาร์ ปั๊มทองของอิทาจินะฮะ โอ้สวยเลยสวยเลย ดูนะ เอ อาร์ ที่ผมบอกว่าปั๊มทองนี่ฮะ มันจะเป็นตรงนี้ฮะ มันจะมีปั๊มทองกับปั๊มเงินนะฮะ ตรงนี้เป็นปั๊มทองนะครับผม โอเค ใช้ได้อยู่นะครับผม เอานะฮะ เอานะ สวยฮะ ใส่สลิปไว้ก่อนนะครับผม ดูฮะ ความสวยของมันดูฮะ มีแมวนะ มีแมวด้วยนะครับผม มีแมวต้องมีโอนะฮะ โอเคนะผมอิทาจินะผมเป็น เอ อาร์ นะครับผม มาแล้วนะครับผมสองใบ ไปกันต่อเลยนะผมไปกันต่อเลยกับอีกสามแพ็คต่อไป สามแพ็คต่อไปนะผมจะเป็นใคร ไปดูกัน นี่เป็นเอ่อ ที อาร์ นะผม ที อาร์ ซากุระนะครับผม เป็น ที อาร์ ซากุระ รักน้ำรักปลารักซากุระนะครับผม อิโนะครับผม อาจารย์อิรุกะ และใบสุดท้ายเป็น เอส อาร์ อาจารย์อิรุกะนะครับผม เอส อาร์ อาจารย์อิรุกะ ไม่มีอะไรนะครับ แพ็คนี้ไม่มีอะไร ไปต่อเลยนะครับ ไปต่อเลย เป็น ที อาร์ ของอาจารย์คาคาชินะครับผม ที อาร์ อาจารย์คาคาชิ กาละใบ อาร์ นะครับผม ตัวนี้ใบ อาร์ ครับ ชิโนะครับผม ชิโนะหรืออิโนะนี่แหละผมสับสนมากเลย ต่อไปใบ อาร์ ซากุระนะครับผม และใบสุดท้ายเป็น เอส อาร์ ของซาอิ เอส อาร์ ของซาอิเลยนะครับ เอส อาร์ ซาอินะ เอส อาร์ ซาอิ โอเค แล้วต่อไปเป็น ที อาร์ นารูโตะนะครับผม เป็น ที อาร์ นะ ที จี อาร์ นะผม ที จี อาร์ พูดผิดนะครับผม คันคูโร่ อิโนะ และใบต่อไปเป็น ยู อาร์ นะครับผม ยู อาร์ ยู อาร์ นะครับผม เป็น ยู อาร์ นะ ยู อาร์ ใครเอ่ย ผมอย่างนี้ผมว่าซาสึเกะแน่นอน นี่ไง ยู อาร์ ซาสึเกะนะครับผม ยู อาร์ ซาสึเกะนะ โอเค ยู อาร์ ซาสึเกะก็ถือว่าได้อยู่นะครับผม ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ ยู อาร์ มันเริ่มออกเยอะแล้วนะ ยู อาร์ โอ อาร์ ยู อาร์ เอ อาร์ ยู อาร์ มาสองใบแล้ว เอ อาร์ มาใบหนึ่งนะครับ โอเค ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อ ไปกันต่ออีก อีกห้าแพ็คสุดท้ายนะผม ไปกันต่ออีกห้าแพ็คสุดท้าย จะไม่มาจริงเหรอ เอส พี ต้องมาสิ เอส พี อ่ะ เอส พี มาอีกสักใบหนึ่ง เอส พี มาอีกสักใบหนึ่งจะได้รู้กันนะครับผม เป็น ที อาร์ เดอิดาระแน่นอน ผมจำผมได้ ที อาร์ ของเดอิดาระนะครับผม โอเค อานารูโตะครับ อานารูโตะครับ อาเทมารีครับผม และใบสุดท้ายเป็น โอ้โห กลับหัว ขอบซองแบบนี้กลับหัวด้วย เอส เอส อาร์ นะครับผม เอส เอส อาร์ ของ โอ้โห อิโนะนะครับผม เอส อาร์ ของอิโนะนะฮะ เจ้าใช้แมลงนะผม ตระกูลอิโนะนะฮะ ไปต่อนะฮะ ที อาร์ นารูโตะนะผม ที อาร์ นารูโตะ ที อาร์ นารูโตะ อาร์ ล็อกเลียบ อาร์ ซาสึเกะ อาร์ นารูโตะ และเป็นกลับหัวอีกแล้ว เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ อิทาจินะ โอ้โห สวย นี่ โอ้โห เป็น เอส เอส อาร์ ที่สวยมากเลยนะครับผม สวยจริงๆนะฮะ เอส เอส อาร์ ใบนี้นะครับผม เอส เอส อาร์ ของอิทาจินะฮะ อื้อหือ แต่ว่ายังเงียบอยู่เลยนะครับผม ยังเงียบเลย ใบแรๆยังไม่เห็นเลยฮะ เป็น ที อาร์ ของมินาโตะนะครับผม ที อาร์ ของมินาโตะ ไปเลย เทมารินะครับผม เทมาริ โอ้โห ใบต่อไปเป็น ยู อาร์ ใบ อาร์ เทมารินะครับผม แล้วก็ ยู อาร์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  ผมแบบนี้ ทำมา หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ยู อาร์ โอโรจิมารุนะครับ ยู อาร์ ของโอโรจิมารุนะ อื้อหือ ดูงูเขาสิ ดูงูสิ ดูเขาแลบลิ้นออกมาสิ อื้อหือ สวยนะ สวย ถ้า ยู อาร์ นี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็วางข้างๆซาสึเกะเลย ไปต่ออีกสองแพ็คสุดท้ายนะผม สองแพ็คสุดท้าย มันจะไม่มาจริงอ่ะ เอส พี มีแต่ ยู อาร์ ออกมากับ ยู อาร์ สามใบ เอ อาร์ หนึ่งใบ ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่ละนะครับผม มันจะเกลือ มันจะเกลือเกินไปแล้วนะครับผม ที อาร์ นารูโตะนะฮะ ใบแรกเป็น ที อาร์ นารูโตะนะ อาร์ ซากุระครับ อาร์ ลูกน้องของโอโรจิมารุ อาร์ ท่านอาจารย์คุณสอบ และใบสุดท้ายเป็น เอ อาร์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  แบบนี้ โอ้โห เอ อาร์ แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เอ อาร์ คิซาเมะนะผมปั๊มทองนะ เอ อาร์ คิซาเมะปั๊มทองนะผม คิซาเมะปั๊มทอง สวยเลยนะครับ สวยเลย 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 ผมอยากได้ เอส พี เอส เอส พี เอ็ม อาร์ อะไรเงี้ย ไม่มาเลยอ่ะ มาแต่ เอ อาร์ กับ O ยู อาร์ นี่นะครับผม เอ อาร์ คิซาเมะนะครับ เอ อาร์ คิซาเมะ และแพ็คสุดท้าย แพ็คสุดท้ายเลยยัง เดี๋ยวผมเช็คก่อน แพ็คสุดท้ายนะผม ต่อไปเป็นแพ็คสุดท้าย อือหือ เจ็บแล้วฮะ แพ็คสุดท้าย ผมว่าเกลือแน่เลยดูทรงแล้วเนี่ย แพ็คสุดท้าย ไหนบอก rate ออกดีไง เรียบร้อยเลยนะครับผม ที อาร์ คิมิมาโร่นะผม ที อาร์ คิมิมาโร่ อาร์ ลูกน้องของโอโรจินะฮะ อากาละ อาซากุระ และใบสุดท้ายเป็น โอ้โห เอส เอส อาร์ เรียบร้อยฮะ กล่องนี้เรียบร้อยฮะ เอส เอส อาร์ ของนารูโตะนะครับผม โอ้โห แมวชนกล้อง แมวชนกล้อง ขออภัยด้วยนะผม แมวชนกล้องนะครับผม โอเค นี่เป็นใบสุดท้ายของเราเป็น เอส เอส อาร์ นารูโตะนะ โอ้โห แค่นี้เกลือ รู้สึกว่าเกลือเห็นได้ชัดเลยนะผม เกลืออย่างเห็นได้ชัดนะ เดี๋ยวมา recap ให้ดูนะผมเราได้เป็นอะไรมาบ้างนะ เป็น ยู อาร์ โอโรจิมารุครับ ยู อาร์ ซาสึเกะนะครับผม ยู อาร์ เอ ครับ ยู อาร์ เอ เอ อาร์ คิซาเมะครับผม และเป็น เอ อาร์ อิทาจิ นะฮะ เอ อาร์ อิทาจิ ส่วน เอส เอส อาร์ ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ตัว อาร์ กับ ที จี อาร์ พวกนั้นผมไม่ให้ดูเนาะ มัน มันเป็นการ์ดที่มันออกบ่อยอยู่แล้ว เอส เอส อาร์ นารูโตะครับผม เอส เอส อาร์ อิทาจิ เอส เอส อาร์ อิโนะ เอส เอส อาร์ ชิกามารุ เอส เอส อาร์ มินาโตะครับ เอส เอส อาร์ คาคาชิครับ เอส เอส อาร์ โจจิ เอส เอส อาร์ คิบะ เอส เอส อาร์ ล็อกลี นะฮะ ครบแล้วนะครับผม
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดกล่องนารูโตะไพลอตนะครับผมกล่องยี่สิบซองเป็นกล่องเก่านะครับกล่องเก่าที่เป็นรูปเก้าหางนะครับผมรูปโหมดเซียนเก้าหางนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากติดตามคลิปเก่าๆและคลิปใหม่ๆของเราได้ตลอดนะผมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราลงและสำหรับวันนี้บายเว้ย